ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาเก็บผักเช่นเคยนะคะ ผักที่เราจะตัดวันนี้ก็จะมีน้ำเต้าแล้วก็บวบหอมนะคะ แล้วก็พริกกะเหรี่ยงนะคะ น้ำเต้านี้ก็ถือว่าโตเร็วมากนะคะเพิ่งจะเป็นลูกเล็กๆได้ สามสี่ วันก่อนนี้เองค่ะ วันนี้ก็ได้ตัดแล้วนะคะ นี่ค่ะก็เป็นบวบหอมกับน้ำเต้าที่เพิ่งตัดเมื่อกี้นะคะ ก็จะไปเก็บพริกกะเหรี่ยงต่อค่ะ เราก็ปลูกมานานแล้วนะคะพริกกะเหรี่ยงนะประมาณ สามสี่ เดือนนะคะก็เก็บผลผลิตไปหลายรอบแล้วนะคะ ก็ลงคลิปไปพร้อมกับเก็บผักสวนครัวนะคะ ชนิดอื่นๆอย่างอื่นด้วยเนาะก็จะมีพริกนี่ค่ะที่เราเก็บไปด้วยทุกครั้งนะคะ ก็คือเก็บผลผลิตทีไรนะคะ ก็เก็บให้ทั่วทั้งสวนเลยค่ะ มีอันไหนพอเก็บได้ก็เก็บนะคะ พริกกะเหรี่ยงนี้ก็ไม่ค่อยได้บำรุงดูแลค่ะ ก็คือฝนตกมาใส่ก็ปล่อยให้ติดลูกนะคะ แล้วก็สวยงามตามธรรมชาติค่ะท่านผู้ชม ปลูกในเข่งนะคะ ในเข่งพลาสติกอะค่ะ ดินก็ยุบแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้มาเติมไม่ได้บำรุงเลยค่ะ ตอนนี้ก็เก็บผลผลิตไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าบำรุงดูแลนะคะ ใบก็จะเขียวกว่านี้เนาะ แต่ก็ยอมรับเลยนะคะว่าไม่ค่อยได้บำรุงดูแลพืชผักในสวนเท่าไหร่ละค่ะ ที่ไม่มีคลิปบำรุงดูแลผักก็คือ ก็ไม่ค่อยได้บำรุงจริงๆอะค่ะท่านผู้ชม เช้ามาก็เก็บผัก เก็บผลผลิตนะคะ ตกเย็นก็มาเดินชมเฉยๆอะค่ะ ก็ไม่ได้หยิบปุ๋ยคอกหรือบัวนะคะ มาลดน้ำหมักเลยนะคะ ก็อยู่ในช่วงฤดูฝนเนาะ ฝนก็ตกมาบ่อยนะคะ ก็จะได้ไนโตรเจนนะคะ จากน้ำฝนนะคะ เขาก็จะเขียวสวยตามธรรมชาติอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ไม่ได้ลดปุ๋ยสังเคราะห์แสง แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกก็จริงนะคะ แต่เราก็มีฉีดพ่นฮอร์โมนไข่บ้างนะคะ สองครั้งแล้วค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมก็เก็บพริกกะเหรี่ยงนะคะ มาได้ประมาณนี้เนาะก็ประมาณสองขีดนะคะ แล้วก็บวบหอมนะคะ ลูกนี้จะยาวเป็นพิเศษนะคะ ยาวกว่าเพื่อนเนาะนี่ค่ะวันนี้ก็มาเก็บผักสวนครัวนะคะ เล็กๆน้อยๆค่ะ ได้พริกบวบหอมแล้วก็น้ำเต้านะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ